และในวันนี้ค่ะโบลิ่งก็ได้ส่งพิธีกรภาคสนามของเราไปเข้าร่วมโครงการดีๆของการไฟฟ้านครหลวง ซึ่งวันนี้ค่ะเขาจะพาเราไปเข้าร่วมกิจกรรม ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวกับแอนดรูบิกส์ค่ะ งานนี้นะคะขอบอกเลยว่านอกจากจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกันแล้วเนี่ยยังได้ชมการแสดงของสัตว์นานาชนิดอีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องน็อตเข้ารอเราอยู่แล้วค่ะที่ Safari World
Teen Style.
ขอบคุณพี่โบลิ่งมากนะครับ แล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมน็อตชาคริตกาวิชาครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้ และวันนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องอิจฉาผมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์สงสัยกันสิว่ามากันทำไมวันนี้ วันนี้นะครับผมจะพาน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆเยาวชนเนี่ยมาเรียนภาษาอังกฤษกันที่สวนสัตว์ สงสัยกันละสิว่ามาเรียนภาษาอังกฤษกันที่สวนสัตว์ได้ยังไง ถ้าอยากรู้เนี่ยตามน้องมาดูเลยดีกว่าครับ แหมได้มาชมสัตว์ต่างๆ ในแบบซาฟารีเนี่ยน้องรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีกิจกรรมอื่นๆที่เราต้องมาทำร่วมกับน้องๆอีกทางด้านนี้เลยครับ
เรียนเชิญนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์การไฟฟ้านครหลวงนะครับ คุณดารณีเมฆกวีนะครับ
ฟังอ่านเขียนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะถูกต้องทำอย่างไร ง่ายๆ เดี๋ยวคุณแอนดรูบิกเนี่ยจะมาสอนวิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็จะสอดแทรกในเรื่องอการประหยัดพลังงานนะคะ
ใช่แล้วครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับน้องก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งจะพาน้องๆ เยาวชนอายุตั้งแต่ แปดถึงสิบสาม ปีจำนวน เจ็ดสิบ คนนะครับ ที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม ครับ ครับมัวรอช้าอยู่ไม่ได้แล้วครับ เพราะเราเนี่ยจะรีบไปเรียนภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวกับ
เวลาเราฟังภาษาอังกฤษนะครับเราต้องแกล้งเข้าใจตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าฝรั่งพูดเร็วมากฟังไม่รู้เรื่องใช้ศัพท์ที่ทำให้เราปวดหัวนะครับผมร่วงทันทีอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราต้องแกล้งว่าเราเข้าใจนะครับ
If you have a few pearls, you should do hand washing by yourself.
If your family have a few persons, use hand washing.
Fantastic เก่งมากเลยครับ ดีมากๆครับ เด็กๆเข้ามาวันนี้เพื่อที่จะหนึ่งสนุกสนานนะครับสองเอ่อเรียนภาษาอังกฤษนิดหนึ่งแต่ว่าสามที่สำคัญที่สุดก็คือปลูกฝังการใช้ความคิดต่อการประหยัดพลังงานที่ถูกต้อง น้องๆที่กำลังติดหรือมีปัญหากับภาษาอังกฤษนะครับดูลุงแอนดรูครับมาประเทศไทยไม่ได้พูดภาษาไทยแม้แต่คำเดียวครับแล้วก็ติดแล้วก็มีปัญหาตลอดเวลาครับน้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องพูดแบบ perfect ถูกต้องทุกประโยคอย่างนี้นะครับแต่สำคัญที่สุดก็คืออ้าปากพูดแล้วก็ขอให้มีความสนุกสนานกับภาษาอังกฤษครับแค่นี้เองครับเราจะได้ประสบความสำเร็จครับและอย่าลืมว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ
ได้ฟังคุณแอนดรูสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆอย่างนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามด้วยนะครับ กิจกรรมของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าในช่วงบ่ายเราจะได้ชมการแสดงของสัตว์นานาชนิดในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์แห่งนี้ครับ
พร้อมนะครับทุกท่านรับสินค้าแล้วครับปรบมือเดินทางความฉลาดกันด้วยครับ
ยินดีต้อนรับ Welcome to โรตังโชว์มาตรวจโลกได้ไงต้องให้เอาแจ๋วมาทาทีมของเราเลย นี่
ได้รู้จักศัพท์คำใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนๆคนใหม่ๆ แล้วก็ได้ดูการแสดงโชว์ด้วยค่ะ
มาที่นี่รู้สึกชอบทุกโชว์เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากมาร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบผมนะครับ ให้เข้าไปสมัครที่ ดับเบิลยู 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 ดอท young mea ดอท คอม นะครับ
ช่วง Book at Heart Book at Heart วันนี้คุณแอนอ่านหนังสือเรื่อง Happy Ending ของทรงกลดบางยี่ขัน เลยมีคำถามสงสัยอยากจะถามว่า
Happy Ending ในแบบของพี่ทรงกลดเป็นอย่างไรคะ
นั่นน่ะสิฮะ <laughs> ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจมากกว่า Happy Ending คือว่าผมสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นหลัง Happy Ending นะครับคืออย่างเช่นหนังหลาย ๆ เรื่องที่จบด้วยฉาก Happy Ending ผมก็อยากรู้ว่าหลังจากนั้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะ อย่างเช่นเทพนิยายก็จะมีแบบจะมีบอกว่าสุดท้ายหญิงเจ้าชายก็แต่งงานกันอย่างมีความสุข ผมก็อยากรู้ว่าแต่งงานอีก สาม ปีก็ยัง happy ไหมผมก็จะสงสัยเออผมสงสัยเรื่องเบื้องหลัง Happy Ending มากกว่าครับ